สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับ Nuis นะคะ ประจำวันอังคารที่ 12 มีนาคมค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น Nuis ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากค่ะที่กดถูกใจ กดติดตาม และฝากแชร์ให้ Nuis ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งค่ะ วันนี้นะคะ Nuis มีข่าวที่จะมาแจ้งให้กับทุกคนทราบค่ะ Nuis จะไม่ได้ทำคลิปให้กับทุกคนประมาณ 1 อาทิตย์นะคะ อย่าเพิ่งหนีหายกันไปนะ คิดถึงการทำคลิปให้กับทุกคนฟังมากๆเลยค่ะ Nuis จะกลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งนะคะ ในวันจันทร์ที่ 18 มีนาคมค่ะ พบกันอีกครั้งในวันที่ 18 มีนาคมนะคะ ฝนฟ้าอากาศในเช้าวันนี้ค่ะ แนวฝนในวันนี้ค่ะ เน้นทางภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก โดยเช้านี้กลุ่มฝนปกคลุมแนวจังหวัดกรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ก็เนื่องมาจากลมหนาวจากจีน ก็ยังคงลงมาปะทะอากาศร้อนในภาคอีสาน ยังมีลมใต้นำความชื้นเข้ามาค่ะ ฝนชุดนี้ก็จะอยู่กันถึงนะคะ วันที่ 13 มีนาคมวันพรุ่งนี้ค่ะ และก็จะมีชุดต่อไปค่ะ ในวันที่ 19 ถึง 22 มีนาคมค่ะ และตอนนี้เรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันนี้กันค่ะ ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้มีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ในภาคเหนือและภาคกลางค่ะ ขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้ เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ซึ่งลักษณะเช่นนี้ค่ะ จะทำให้ไทยตอนบนยังคงมีฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะ ทางภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงนะคะ บางแห่งบริเวณจังหวัดกำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งด้วยเช่นกันค่ะ บริเวณจังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ค่ะ ภาคกลาง กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง จังหวัดสระบุรี ลพบุรี กาญจนบุรี และราชบุรีค่ะ ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ มีลมกระโชกแรงบางแห่ง บริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพ ระวังโรคลมแดด เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนค่ะ ส่วนภาคใต้ในวันนี้นะคะ ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทำให้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่งค่ะ บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ยะลา นราธิวาส ระนอง และพังงาค่ะ ในช่วงวันที่ 13 ถึงวันที่ 18 มีนาคม ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดค่ะ กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ ยังคงพัดปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครและปริมณฑลทำให้บริเวณดังกล่าวค่ะ มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ส่วนภาคใต้ ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมมีกำลังอ่อน แต่ก็ยังคงทำให้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง โดยมีอากาศร้อนในตอนกลางวันค่ะ ในช่วงวันที่ 19 ถึงวันที่ 22 มีนาคม มีสัญญาณฝนเพิ่มอีกครั้งค่ะ เนื่องจากมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก จะเคลื่อนผ่านประเทศไทยตอนบน รอติดตามข้อมูลนะคะ ข้อมูลพยากรณ์อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ ขอให้คนติดตามค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับ Nuis ได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย